ค่ะ
ให้สัมความสำเร็จพระเจ้าท่านได้สอนว่าใช้หลักอิทธิบาทธรรม4ประการ หนึ่งถ้าเราจะทำอะไรก็ให้เกิดความพอใจที่จะทำในสิ่งนั้นก่อน
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะเรียนจะทำงานถ้าหากว่าความพอใจมาก่อนแล้ว มันก็สำเร็จไปแล้วเกือบครึ่งนะเขาเรียกว่าฉันทะ เมื่อพอใจแล้วลงมือทำแล้วก็ทำด้วยความขยันคือวิริยะ
ค่ะ
นะวิริยะทำไปขยันไปเพิ่มเติม อะไรไปต่างๆนะแบบทำอย่างต่อเนื่องวิริยะ
ค่ะ
และจิตตะ นั่งก็ได้
ไม่เป็นไร
จิตตะก็คือเอาใจใส่สิ่งที่ เราทำคือทำแบบที่ว่าไม่ทิ้งๆขว้างๆกลางคันเสียอย่างเงี้ยเกิดเจอปัญหาอุปสรรคมาอะไรเล็กๆน้อยๆเราทิ้งแล้วไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สำเร็จจิตตะนี่ก็คือเอาใจใส่นะฉันทะวิริยะจิตตะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววิมังสาวิมังสาหมายถึงว่างานที่เราทำหรือสิ่งที่เราทำนะถึงแม้มันจะสำเร็จ ก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่ามันเรียบร้อยแล้ว ต้องทบทวนไตร่ตรองเสียก่อนเมื่อเราทำข้อสอบ100ข้อเราก็กาเสร็จเดี๋ยวจะว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วรีบส่งก็ไม่ได้ก็ใช้ นะ
ค่ะ
วิมังสาคือตัวนี้แหละไตร่ตรองดูก่อนว่าอันไหนถูกไหนผิด มันก็ทำงานนี่แหละอุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรแต่ก่อนที่จะออกขายเนี่ยเขาจะมีแผนกที่ว่าตรวจสอบคุณภาพใช่ไหม
ค่ะ
ตัวนั้นแหละคือนะวิมังสา
ค่ะ
ภาษาสมัยใหม่คือตรวจสอบคุณภาพ
ค่ะ
ก่อนที่ว่าจะออกจำหน่ายก็ดีก่อนที่จะเสนอก็ดี
ค่ะ
นะถ้าหลัก4ข้อเนี่ยพระเจ้าบอกว่า ทำแล้วสำเร็จไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่คำว่าอิทธิบาทธรรม4ประการฉันทะวิริยะจิตตะและก็สุดท้ายวิมังสา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สำเร็จแน่นอนนะ
ค่ะ
มีอะไรอีก